ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดต งานเหรียญเจริญพรกลางนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่า ต้องรอให้เหรียญ รุ่นไตรมาส63แล้วก็ เจริญพร2แล้วก็ราชาพยัคฆ์แล้วก็พยัคฆ์แสนล้านนะครับ ออกก่อนนะครับ รุ่นไตรมาส63น่าจะออกประมาณเดือนกุมภานะครับแล้วก็จะมา รุ่นราชาพยัคฆ์แล้วก็พยัคฆ์แสนล้านประมาณเดือน ปลายเดือนมีนานะครับผม ถึงจะมาเป็นรุ่นเจริญพรกลางสร้างโรงพยาบาลนะครับ ก็ เหรียญรุ่นนี้บางคนมีเพื่อนๆถามมาว่าพี่เหรียญรุ่นนี้ลุงป๋องสร้างหรอไม่ใช่นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นวัดสร้างนะครับ แต่ลุงป๋องเป็นคนการันตีเป็นคนดูงานให้นะครับเป็นเหรียญวัดสร้างนำเงินส่วนหนึ่งนะครับสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลจังหวัด นครสวรรค์ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สนใจยังไม่ได้ สั่งจองหรือ สั่งจองบูชากับผมนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง LINE หรือว่า ID LINE ด้านล่างในใต้คลิปนะครับ หรือที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ก็อยากจะแนะนำแบบนี้ครับก็คือว่า เหรียญของเจริญพรกลางนะครับเป็นเหรียญที่มีความคมชัดนะครับ ตัวใบหน้าหลวงปู่เนี่ยจะมีความคมชัดมาก แล้วก็วาระในการจัดสร้างชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่า ถ้าเพื่อนๆบูชาเพื่อเอาพุทธคุณนะครับ เหรียญหลวงปู่รุ่นไหนนะครับได้หมดครับเพราะว่าหลวงปู่มี พุทธคมที่เข้มขลังมากแต่ถ้า ชอบความสวยงามแล้วก็ คิดว่าเป็นเหรียญที่มีอนาคตหรือว่า จะทำบุญสร้างโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ครับผมก็แนะนำนี่ครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ น่าสะสมมากครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็จะสามารถ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเข้ามาพูดคุยกับผมก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกันโดยตรงเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน พูดเท่านี้แหละ